ในที่สุดมหาอำนาจสองใหญ่ก็เจอกันแบบตัวต่อตัว หลังจากความตึงเครียดหลายปีแต่ผลลัพธ์จะเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงหรือ นี่คือช่วงเวลาที่โลกทั้งใบกำลังเฝ้าจับตาเพราะโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้พบปะกับสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน ในบรรยากาศที่ดูผ่อนคลาย และเต็มไปด้วยรอยยิ้มแม้ว่าจะเป็นการพบกันหลังจากห่างหายไปกว่า 6 ปี ซึ่งครั้งล่าสุดคือเมื่อปี 2019 นี่คือการพบกันที่หวังว่าจะช่วยคลี่คลายสงครามการค้าที่ดูเดือดมานาน แต่มาดูกันว่าจุดนี้จะทำให้เกิดข้อโต้เถียงมากน้อยแค่ไหน เพราะทั้งสองผู้นำต่างแสดงความมั่นใจว่าจะเป็นการประชุมที่ประสบผลสำเร็จทรัมป์กล่าวอย่างมั่นใจว่าการประชุมครั้งนี้จะต้องเป็นการประชุมที่ประสบความสำเร็จอย่างมากชนิดที่ไม่มีข้อสงสัยเลย และยังเรียกสีจิ้นผิงว่าเป็นนักเจรจาต่อรองที่เหนียวเคี้ยวยาก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเคารพในฝีมือการเจรจากันและกัน ในขณะที่สีจิ้นผิงเองก็แสดงความยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งโดยกล่าวว่า ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นสำคัญสำหรับทั้งสองประเทศ นี่คือตัวอย่างที่ดีของการที่ผู้นำระดับโลกพยายามหาทางออกจากข้อขัดแย้ง เพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้น เหมือนกับการพูดคุยกันแบบเพื่อนฝูงที่พยายามแก้ไขปัญหาในครอบครัวใหญ่ เพื่อให้คุณผู้ที่ยังใหม่กับเรื่องนี้อาจเข้าใจง่ายขึ้นลองอธิบายสักเล็กน้อย สงครามการค้าที่ว่านี้เกิดจากการที่ทั้งสองประเทศใช้ภาษีศุลกากร ซึ่งก็คือภาษีที่เก็บเมื่อนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ เป็นเครื่องมือในการต่อรองแต่แทนที่จะเป็นการทำลายล้างมันอาจนำไปสู่การค้าแบบยุติธรรมมากขึ้น ในที่สุด เช่นเดียวกับที่เราอาจเห็นในชีวิตประจำวันเช่นเมื่อเพื่อนสองคนทะเลาะกันเรื่องแบ่งของแล้วสุดท้ายหาทางแบ่งปันอย่างเท่าเทียม การประชุมนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันที่ 30 ตุลาคม ที่สนามบินนานาชาติกิมแฮในนครปูซานประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสม เนื่องจากทั้งสองผู้นำมีกำหนดการเดินทางต่างกันสีจิ้นผิง เพิ่งมาถึงเพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเป็กซึ่งย่อมาจาก Asia Pacific Economic Cooperation เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่ส่งเสริมการค้าและความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิก เพื่อให้เข้าใจง่ายลองนึกถึงมันเหมือนกลุ่มเพื่อนบ้านที่มาช่วยกันพัฒนาชุมชน ขณะที่ทรัมป์มีแผนจะเดินทางกลับสหรัฐทันทีหลังจากประชุม ดังนั้นการนัดเจอกันจึง เกิดขึ้นในห้องรับรองของสนามบินเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบาย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป เพราะการเจรจาครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยลำพังแต่มีทีมงานเต็มขั้นทั้งสองฝ่ายจัดทีมเจรจาจัดเต็มฝั่งและ 7 คนรวมทั้งผู้นำด้วยทีมสหรัฐประกอบด้วยบุคคลสำคัญ เช่นสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาโก รูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโฮเดิร์ด ลุตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และจะมีสันเกรียผู้แทนการค้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการเตรียมตัวขณะที่ทีมจีน มีเหอลีเฟิงรองนายกรัฐมนตรี และหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ นับเป็นมือขวาด้านการต่างประเทศของสีจิ้นผิง ก่อนการเจรจาระหว่างสองผู้นำได้มีพิธีลงนามในกรอบการทำงานว่าด้วยข้อตกลงการค้าโดยเบเซนต์และรองนายกรัฐมนตรีเหอซึ่งเป็นการขยายจากข้อตกลงก่อนหน้านี้สหรัฐได้ยกเลิกการข่มขู่เก็บภาษีเพิ่มอีก 100% ส่วนจีนเปลี่ยนมาซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐเป็นครั้งแรกในช่วงฤดูหนาวนี้หลังจากหยุดซื้อเนื่องจากความตึงเครียดนี้อาจเป็นสัญญาณบวกว่าการค้าเริ่มฟื้นตัวแต่ก็ยังมีอีกหลายประเด็นใหญ่ที่ต้องหารือ ลองมาดูประเด็นสำคัญที่คาดว่าจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันซึ่งเป็นหัวข้อที่อาจจุดประกายความเห็นต่างได้มากทีเดียว 1. ภาษีเฟนทานิลที่สหรัฐเรียกเก็บกับจีน 20% นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอันตรายและอาจเป็นจุดที่ทรัมป์พยายามกดดันจีนให้ลดการส่งออกเพื่อปกป้องสุขภาพประชาชนในสหรัฐแต่บางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมืองมากกว่าความจริงใจ 2. ขยายดีลสงบศึกออกไปจากวันที่หมดอายุในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้การต่ออายุข้อตกลงชั่วคราวเพื่อป้องกันการขยายตัวของความขัดแย้งทางการค้าซึ่งอาจช่วยให้เศรษฐกิจทั้งสองฝ่ายผ่อนคลายแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจเป็นแค่การเลื่อนปัญหาไปชั่วคราว 3. แร่หายากที่สหรัฐต้องการให้จีนผ่อนคลายมาตรการคุมเข้มส่งออกจีนเป็นผู้ผลิตแร่หายากรายใหญ่ซึ่งจำเป็นสำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเช่นสมาร์ทโฟนหรือรถยนต์ไฟฟ้าการเจรจานี้หวังว่าจะทำให้อุปทานมากขึ้น แต่ก็อาจนำไปสู่ข้อถกเถียงเรื่องการผูกขาดและความยุติธรรมในการแข่งขัน 4. ไต้หวันจีนต้องการให้สหรัฐแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน โดยใช้คำว่าคัดค้านเอกราชไต้หวันนี่คือประเด็นที่ละเอียดอ่อนและอาจจุดประกายความเห็นต่างเพราะบางคนเห็นว่าเป็นการปกป้องเอกราชในขณะที่อีกฝ่ายอาจมองว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีน 5. สงครามยูเครนทรัมป์ต้องการให้สีจิ้นผิงใช้ความสัมพันธ์กับรัสเซียเพื่อกล่อมให้ปูตินยุติสงครามอาจเป็นการพยายามนำจีนเข้ามามีบทบาทในสันติภาพโลกแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าเป็นการใช้จีนเป็นเครื่องมือทางการเมืองซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซับซ้อนขึ้น ในท้ายที่สุดการเจรจาครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปิดฉากสงครามการค้าแต่ยังนำไปสู่การหารือในประเด็นอื่นๆที่สำคัญต่อโลกคุณคิดอย่างไรกับการเจรจานี้มันจะนำมาซึ่งสันติภาพที่ยั่งยืนหรือแค่การหลอกลวงชั่วคราว หรือแม้แต่เรื่องไต้หวันคุณเห็นด้วยกับจุดยืนของจีนหรือไม่ แสดงความเห็นในคอมเมนต์กันได้เลยเพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างมีสุขภาพ